โน่ได้แล้วได้แล้ว ได้อีกแล้วครับนี่ เอากินสดๆโจ้ กินให้ เอฟ ซี พี่โจ้กินหน่อยนี่จมสดๆครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาดิ กิน ต้องต้องเคี้ยวนานๆ อ่า โจ้พามากินหมึกสดๆครับนี่ นี่นี่เอาแล้ววะ โอ้ยโอ้ย อะ ยังเลย <laughs> เป็นไงบ้าง โอเคป่ะ นี่อร่อยด้วย